สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และสำหรับวันนี้ก็พบกับเราสองคนนะ
ครับ
ในรายการ SINGHPHANAKON ON TV เหมือนเดิมวันนี้เป็นนัดกลางสัปดาห์
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้น้อง EQ บอกหน่อยดีกว่า
สิงห์ท่าเรือนะครับจะพบกับสมุทรสงคราม
ครับผม
FC ครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันพุธนะฮะแข่งกลางสัปดาห์ครับ
<laughs> ครับผมนัดกลางสัปดาห์เป็นแมตช์ที่เท่าไหร่แล้ว
5ครับ
แล้วเดี๋ยวก่อนเกมวันนี้รู้สึกเราจะเตะกันทุ่มหนึ่ง
ใช่ครับ
นะแต่เดี๋ยวนี้เรามาเร็วเดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศในช็อป
ใช่ครับ
ว่าช็อปเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงแล้วก็มีอะไรขายบ้างราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยวเผื่อมีแถมเดี๋ยวเอาไปฝากเพื่อนๆดีไหม
ดีครับ
ไปกันเลยดีกว่าน้องไป
มาตามไปเลย
ครับเราถึงแล้ว
ครับเราจะเข้าเลยเดี๋ยว
ตรงนี้ก็จะเป็นที่โชว์เสื้อแข่งแล้วก็เสื้อ ของกองเชียร์ไปเข้าไปดูกันว่ามีแบบอะไรบ้าง รู้สึกว่าตัวนี้990สำหรับเสื้อเยือนตัวนี้ตัว890มี2แบบ มิซูโน่ ของเขาดีจริง เสื้อไซส์ใหญ่ๆสำหรับคนที่ตัวใหญ่มากๆฮะนี่เป็นเสื้อโปโล นี่เลยราคา890อันนี้เดี๋ยวให้คิวพาไปดูเสื้อเด็กหน่อย
ก็ชุดเหย้าอยู่890นะครับแล้วก็ชุดเยือน790ก็มีหลายแบบด้วยกันนะครับ แล้วก็มีชุดวอร์มนะครับนี่สวยมากมีหลายแบบเลยนี่คือกางเกงนะ
เหมาะกับผมมากแต่ไม่มีตังค์ซื้อหรอก ผ้า พันคอนี่ราคา
ใช่ครับ
นี่ถุงมือมั้ง
ใช่พี่ถุงเท้า
เอาเหรอ ถุงมือ นี่เลย พัด รถเป่า
มีพัดนะครับแล้วก็มี wristband นะครับ มีสติกเกอร์ด้วยครับ
ให้น้องคุยกับคนขายหน่อย
คุยเหรอพี่
อันไหนราคาเท่าไหร่บ้าง
คุยเหรอครับ ให้มันก็มีมันมีติดป้ายบอกไง
อันไหนขายดีที่สุด เหรออยากคุยกับคนขายไม่ได้เหรอ
<laughs> ตอนนี้แดดร้อนมากเลยนะฮะ
ไม่ธรรมดาครับเราสองคน ถ้าไม่รักแผ่นดินไม่ทำให้นะครับ
ใช่ครับ
ดูเขาจะ นี่ทำอะไรอะครับอันนี้
อ๋อผมนึกว่าเล่นชักเกยอร์
โอ้ ยากมากเลยดึงสายไฟไม่น่าถามผมขอโทษครับพี่ <laughs> แล้วสายไฟอะไรฮะ อ๋อเตรียมจะสร้างสปอตไลท์ข้างนอกนี้เหรอ
ด้านนั้นเขาทำอะไรกันอยู่ครับเล่นชักเกยอร์ป่ะครับ
อ๋อ สงสัย เราอีกทีเราไปช่วยเขายกหน่อยช่วยเขาดึงสักสองทีนะ เอาหนึ่งสองสามไม่น่าไหวอะครับดูแล้วขนาดแล้ว โห หนักหนักหนัก ได้ทักม้วนหนึ่งก็รวยเลย ไม่รู้ขายได้ป่ะคะเนี่ย ได้เหรอ พูดซะอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวผมก็มาอีกคืนนี้
อันนี้คืออาทิตย์นะฮะ
ใช่เหรอครับ
เสาร์
เอ้ย อันนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นเสา ของเก่าที่รื้อมาจากข้างในสนามก่อนที่จะมีการปรับปรุง เนี่ย ตอนนี้เขาจะเอามาซ่อมสนามข้างนอกแล้ว ไว้สำหรับซ้อม ทั้งเจ้าบ้านและทีมเยือนเพื่อให้สนามของเราข้างในได้มีการพักผ่อนบ้าง
ใช่
ไม่งั้นหนัก ไปลุยกันต่อ นี่ไม่ต้องแนะนำมั้งนี่ไอติม ครับ
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังมาอยู่ฝั่งทีมเยือนนะครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ทีมผู้มาเยือนกันดีกว่านะครับไปตามมาดูเลย ครับนี่ก็คือบรรยากาศกองเชียร์ฝั่งทีมเยือนนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่ายังมีแฟนบอลเข้ามายังไม่มากนักบรรยากาศอย่างที่เห็นนะครับสนุกสนานมากเลยนะครับ ครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรเหรอครับ
เฮงครับ
เองครับ พี่คิดว่าบรรยากาศในสนามสเตเดียมในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคอยู่ครับพอดีแฟนบางครั้งแฟนบอลยังเข้ามาไม่เยอะเดี๋ยวต้องรออีกสักพักอะฮะเพราะตอนนี้ช่วงนี้ทีมของผมเนี่ยอยู่ท้ายตารางด้วย ต้องเลยต้องมาให้กำลังใจหน่อยฮะ ครับ
แล้วพี่คิดว่าวันนี้ทีมของพี่เนี่ยเก็บ3แต้มเลยครับ
50-50นะ
เดี๋ยว
เพราะยังไม่ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจทีมตัวเองเหมือนกันแต่ผมก็ยังไงเชื่อมั่นน้าเขา
ครับ ใช่ครับ
ครับผมศรัทธา
ศรัทธาใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับขอให้พี่ดูบอลอย่างสนุกนะครับขอบคุณครับ
ครับผม
หมดครึ่งแรกแล้วท่าเรือนะครับนำสมุทรสงครามไป1-0นะครับจากเรนโดนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะออกไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับแล้วเรามาพบกันครึ่งหลังเลยนะครับมาติดตามกัน
ตอนนี้เป็นช่วงพักครึ่งเวลา เพื่อนๆก็ออกมา พักดื่มน้ำปัสสาวะกัน
7 ลูกเนี่ยโดน7 ลูก7 ลูก
7 ลูกแล้ว ไป พูดถึงรูปเกมในครึ่งแรกของทั้งสองทีมเลยแล้วกันว่าเป็นยังไง
ผมว่าลูกเกมครึ่งแรกสิงห์ท่าเรือเล่นดีกว่าครับ
ครับผม
มีโอกาสได้หลายประตู
มีอะไรจะพูดถึง ทีมงานในช่วงครึ่งหลังไหม
พี่พูด
รู้สึกอึดอัดมากครึ่งแรกกว่าจะได้ประตูช่วงทดเจ็บเนี่ย
ครับ อึดอัดตรงไหนว่ามา
อึดอัดตรงมันต้องมีสักเม็ดก่อนลูกเกมเราเป็นโดยรวมๆแล้วเรามันฝ่ายบุกตลอดจังหวะสุดท้ายเป็นสกอร์ พอดีช่วงทดเวลา ผมเข้าห้องน้ำ
Hello. Okay, first time today, 1-0 half time, and I think the final score will be 3-0. Tyler, Susu.
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอทรงรู้สึกไงบ้างครับกับการที่ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของตาราง
ดีใจครับ ดีใจมากครับดีใจมากเด็กช่วยกันเล่นดี
ครับ
ไม่เคยนึกว่าจะได้ขึ้นเป็นระดับอย่างนี้นะ
ครับผม
ขอเลขตัวเดียวก็พอแต่ตอนนี้ จะพยายามรักษาให้ได้
ครับ
เด็กๆเล่นดี
ครับแล้วอยากฝากอะไรถึงแฟนบอลบ้างครับ
นะครับ โอ้ยดีใจมากแฟนบอล เห็นแฟนบอลแล้วขนลุกอ่ะ ครับเนี่ยดีเพราะใจดีเพราะพวกแฟนบอลนะครับ
ครับผม
เขารักผมมาก
ขอบคุณมากครับ
โอเคนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้รู้สึกไงบ้างครับที่ทีมของเราเนี่ยขึ้นนำเป็นอันดับจ่าฝูงครับ
เริ่มแรกก่อนเลย เอาเกมในบ้าน ผมว่ามองตอนแรกเนี่ย มันก็ยังไม่ happy เท่าไหร่ แต่พอมาหมดครึ่งพอมาเริ่มครึ่งหลังเนี่ยผมคิดว่า เกมมันดีขึ้น แล้วก็พอนั้นปุ๊บจบแล้วจบ3-0มันก็เป็นอะไรที่เรา happy อยู่แล้วว่าเราได้3แต้มอยู่ในบ้าน ก็ไม่เคยไม่ได้คาดคิดนะฮะว่าเราจะขึ้นที่1ของตาราง แต่ยังไงก็ดีใจมากๆ
อยากฝากอะไรถึงแฟนบอลบ้างครับ
ก็ขอบคุณนะครับที่เราสู้ด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวเราก็สู้กันต่อไป ผมมั่นใจว่าเราไปด้วยกันได้ตลอดอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกัน แล้วก็ช่วยเหลือกันนะ เราไม่ทิ้งกันครับครอบครัวสิงห์ท่าเรือขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ รู้สึกไงบ้างครับพี่วันนี้ที่ยิงประตูด้วยแล้วเราทำให้ทีมเราเนี่ยขึ้นไปเป็นจ่าฝูงของตารางครับ
ก็ดีใจครับ มันแค่ทีมเราชนะมีแต้มเราทำงานกันอย่างหนัก แล้วมันผลตอบแทนมันคุ้มค่า
ครับ อยากฝากอะไรถึงแฟนบอลบ้างครับพี่
ก็ช่วยๆกันเชียร์ครับบางทีมันก็แพ้บ้างชนะบ้างมันแต่พวกเราทำมาเต็มที่ทุกแมตช์อยู่แล้วครับ
ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ รู้สึกไงบ้างครับกับการที่ขึ้นเป็นจ่าฝูงในวันนี้ครับพี่
ก็รู้สึกดีใจที่ ทีมขึ้นมาอยู่ตรงนี้ก็ไม่คิดว่า เราจะมาถึงอันดับหนึ่งตอนนี้ครับ ก็รู้สึกดีใจครับ
อยากฝากอะไรถึงแฟนบอลบ้างครับพี่
ก็ฝากให้แฟนบอลช่วยมาเชียร์กันให้กำลังใจนักฟุตบอลทุกคนให้เต็มสนามเหมือนที่เคยเป็นมาครับแล้วพวกเราจะทำผลงานดีที่สุดแล้วก็จะสู้เพื่อแฟนบอลแล้วก็ชัยชนะเพื่อแฟนบอลนะครับ
ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ รู้สึกยังไงบ้างครับกับการขึ้นเป็นจ่าฝูงในวันนี้ครับ
อ๋อก็ก่อนอื่นก็รู้สึกดีใจมากครับ แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนแล้วก็รวมถึงทีมงานสตาฟที่เราทำงานกันอย่างหนัก แล้วก็ขอบคุณแฟนบอลที่มาให้กำลังใจเราทุกคนในบ้านแล้วก็เป็นส่วนสำคัญมากที่ช่วยให้นักกีฬาเรามีในบ้านเรามีพลังมากเลยใช่ครับขอบคุณมากก็ขอบคุณอยากให้ติดตามให้กำลังใจกันต่อไปเรื่อยๆครับ
อยากให้ฝากอะไรถึงแฟนบอลบ้างครับ ให้ตามไปเชียร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อว่าแมตช์หน้าเจอชัยนาทไปเยือนชัยนาทก็เป็นทีมค่อนข้างที่มาตรฐานสูงเหมือนกัน ก็อยากฝากแฟนบอลสิงห์ท่าเรือไปให้กำลังใจพวกเราเยอะๆกันครับ เราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแล้วกันหวังว่ามีแต้มกลับมาแน่นอนครับ
ขอบคุณครับ
ครับก็จบไปวันนี้สำหรับเกมสิงห์ท่าเรือกับสมุทรสงคราม FC เดี๋ยวให้น้อยคิวพูดถึงเกมวันนี้หน่อยดีกว่า
ครับวันนี้ท่าเรือเอาชนะไป3-0นะครับโอ้โหยอดมากเลยกองเชียร์
ครับผม เป็นยังไง
สุดอะมันมาก
นี่เคยมาดูเกมที่สนามมาเนี่ย
เคยเมื่อ4 ปีที่แล้วครับ
4 ปีเลย แล้ววันนี้กลับเป็น4 ปีที่แล้วเป็นไงบ้าง
ต่าง กันมากเลยครับตอนนี้
ต่างกันนะ
ท่าเรือจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งครับ
โอเค ถือว่าเราประสบความสำเร็จมากวันนี้
ใช่ครับ
นอกจากชนะเก็บ3แต้มได้แล้วเรายังกลับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่1ของตารางไทยพรีเมียร์ลีกตอนนี้ด้วย
ใช่ครับ
และอันดับ 2 ที่ตามมาเป็นราชบุรีแล้วก็เมืองทองเป็นอันดับ 3 ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสนามแพทสเตเดียม
ครับ
ขอบคุณสโมสรสิงห์ท่าเรือ ขอบคุณผู้จัดการทีมคุณโบลิ่งจุบจาง แล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนนะฮะที่ ทำงานหนักกันทุกคนเลย
ใช่ครับจนให้วันนี้ประสบความสำเร็จ
นะ ให้พวกเรามีความสุข
ใช่ครับ
กับ 3 แต้มวันนี้นะสำหรับวันนี้เราสองคนและทีมงาน SINGHPHANAKON ON TV ขอ
ลากันไปก่อน
หรือจะอยู่ต่อ
อยู่อ่ะนี่มันกำลังมันเลยข้างหลัง
แล้วผมขอกลับก่อนแล้วกันนะ อย่าให้คิวอยู่ต่อ โอเคครับสำหรับวันนี้เราสองคนและทีมงาน สวัสดีครับ